สวัสดีครับพบกับผมกับช่องวันวันของผมยิ่งนี้แหละนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมที่ไม่ใช่ EveryFarm ใช่ปะเป็นเกมของค่าย WEMIX นะครับ เป็นเกมทำฟาร์มเนาะตอนนี้ก็ลงให้ลงทะเบียนได้แล้วนะครับ กับผ่าน Google Play ครับ แต่ App Store นี่ยังไม่รู้นะครับนะครับ นี่ถ้ากดนี้ปุ๊บมันจะมาให้กดที่ Google Play กับ App Store เนาะเป็นเกมแนวทำฟาร์มนะครับ เกม เอ็น เอฟ ที หาเงินนะครับ ในค่าย WEMIX เนาะครับมามาดูตัวอย่างเกมกันก่อนนะครับ ใครอยากดูตัวเต็มไปดูในเว็บเขาเลยนะครับ ครับ แนะนำน่าสนใจดีนะครับตัวนี้อย่างเจ๋ง อย่างเจ๋งเลยนะครับ <laughs> โดนรีบแบนโดนรีบแบน <laughs> มีวิจารณ์ทำอาหาร ขนมปัง ยังสวย โห อยากกินข้าวเลยทีนี้ นะครับ ตัวอย่างก็มีแค่นี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ใครสนใจผมจะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อะไรดี เหรียญหรือเปล่า เหรียญไม่ดีกว่านะครับ รอเกมเปิดดีกว่าเนาะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงไหนวะ อันนี้คือเหรียญนะครับ อ่า นี่นี่นี่ ที่น่าสนใจมากกว่านะครับ คือ AirDrop Event นะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนาะ เราจะทำยังไงนะครับ กด ถ้าเข้าตรงนี้กดมันจะขึ้นมาตรงนี้เนาะ จอยเข้ามา ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทำไงบ้าง ง่ายๆครับ กดตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บกับ Facebook Twitter จอย Instagram จอย Discord นะครับ YouTube TikTok นะครับทำให้หมดเลยเนาะ แล้วจะได้ลุ้น AirDrop กันนะครับ AirDrop นะครับทำภารกิจเจมเนาะ นี่ รางวัลที่หนึ่งจะได้หนึ่งพัน ฟีโลนะครับโทเค็น ทั้งหมดสิบอันดับแรกนะครับ แล้วก็ห้าร้อยโทเค็น ต่อผู้ชนะผู้ชนะทั้งหมด สิบเอ็ดอันดับแรกนะครับ ถึงหกสิบเนาะ ผมขอแค่ประมาณอันดับที่หกสิบถึงหนึ่งร้อยก็พอแล้วมั้ง ครับเพื่อนๆก็สนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ สี่ ได้หนึ่งร้อย ฟีโลโทเค็นนะครับ ต่อผู้ชนะทั้งหมด สูงสุดถึงสามร้อยเลยเนาะ มีถึงรางวัลแค่รางวัลที่ห้านะครับห้าสิบโทเค็น ต่อผู้ชนะทั้งหมดสามร้อยถึงห้าร้อยนะครับ วันที่รับรางวัลโทเค็นฟรีโทเค็นจะถูกส่งมาในบัญชี WEMIX หลังจากเปิดตัวอย่าง เป็นทางการตารางการจัดโทเค็น ประกาศ Discord นะครับ อย่างเป็นทางการเมื่อสิ้นสุด นะครับ เป็นเกมค่าย WEMIX นะครับ ครับตอบคำถามนี้คือ อันแรกนี่คืออะไรวะ อันแรกนี่คือ ที่ ใส่ดิสไอไออันบัญชี Discord นะครับ อันนี้สองคือกระเป๋า WEMIX แล้วเนาะ แค่นี้ครับที่มันไม่ข้องใจ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด แชร์คลิปนี้นะครับ และใครสนใจเกม เอส พี ผมจะมาลงให้อีกเยอะๆนะครับ ฝากไว้ก่อนนะครับ See you again. Goodbye.